เสร็จไปอีกหนึ่งสเต็ปเกือบไม่ไหว ตะเวท เป็นยัง <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้า เก็บอุปกรณ์ เกือบตายพี่น้องคะ แดดกระแดด เกือบงอบไม่ตะเวท ฮะเหลืออีกนิดนึง เสร็จแล้ว เก็บอุปกรณ์ค่ะพี่น้องคะเก็บอุปกรณ์ เสร็จเรียบร้อย ได้แต่ป่าเล็กพอ ป้าเกือบจะเป็นลมแล้วเหนื่อย อ้าวดึงเข้าไปอย่าเสียบ อย่าเสียบดึง ดึงสองดึง ช่วยกันดึงป้าไม่ไหวแล้ว ฟ้าก็ร้อง โอ้ อยู่คนละฝั่งค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว ฝนก็จะตก ดึงคนละข้างค่ะทุกคนค่ะ หมดแรงยังยายเสียบ หมดแรงยัง ยัง <laughs> โอ้ยป้าเกือบจะไม่ไหวแล้ว เกือบจะไม่ไหวแล้วหมดแรง ร้อนก็ร้อน เก็บอุปกรณ์ค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก็บสาย พ่นยาแล้วเดี๋ยวจะล้างค่ะทุกคนค่ะ